โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการเล่นมูราดนะครับในการไต่ rank นะครับตั้งแต่ไดคอมไปยันคอนไม่เกิน ห้าสิบ ดาวเลยนะครับ ก็เล่นแบบนี้ไต่ได้สบายแน่นอนนะครับก็หลังจากที่แบกมาแบกมาเป็นเดือนแล้วแหละนะครับกับคอนเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเออทำคลิปสอนมูราดแล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบกง่ายเล่นง่ายนะครับ <coughs> ตอนนี้ก่อนสอนมูราดต้องบอกก่อนว่าใครจะกด rank กดห้าเนี่ยนะครับ rank ห้ามันเป็นอะไรที่แตกต่างกับกดสามนะครับเพราะว่ามันจะเอา rank สูงสุด เช่นอะไร rank สูงสุดคืออะไร เช่นในทีมเรามี diamond สองคนนะครับ commander สองคน แล้วก็มีหนึ่งคนโดดมา เป็นเพื่อนที่เรารู้จักเป็น rank คอนเก้าสิบดาวนะครับ ถามว่า rank ที่เราจะไปเจอกับอีกฝ่ายเนี่ย มันจะเป็น rank คละกันไหม จะเป็นแบบคอนไม่เกินสามสิบดาวไหม ไม่ใช่นะครับ มันจะพาเราไปเจอกับตี้อีกตี้หนึ่งที่มี rank คอนเก้าสิบดาวเป็นหัวตี้เหมือนกัน ซึ่งตี้คอนเก้าสิบดาวเนี่ยไม่จำเป็นว่าอีกสี่คนต้องเป็น diamond สอง commander สองนะครับ อีกสี่คนเนี่ยจะเป็น rank เก้าสิบดาวกันทั้งห้าคนเลยก็ได้นะครับ เพราะงั้นการกด rank ตอนนี้กด rank ห้าเนี่ย ถ้า <laughs> ถ้ายังไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองนะครับ พยายามให้กดใน rank ที่ใกล้เคียงกันจะดีกว่านะครับ ไม่งั้นถ้าหาเพื่อนดาวสูงๆมาเนี่ยกดไปเราจะไปเจอภพภูมิที่มัน <laughs> โหดร้ายนะฮะอ่ามาพูดถึงวิธีการฟาร์มมูราดกันบ้างนะครับ มูราดเนี่ยเราเริ่มมาเราอัพสกิลหนึ่งนำนะครับ พุ่งชนจิ้วๆแล้วก็ตีประมาณนี้นะครับ หรือจะพุ่งชนหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งชนหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นการ chain ซี ซี หรือทำให้อีกฝ่ายติด stun มากขึ้นนะครับ combo มูราดเนี่ยก็คือพุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งกดสกิลสองแล้วก็พุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งแล้วกดสกิลสองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งชุด damage นะครับ การฟาร์มนะครับแนะนำการฟาร์มต่อ การฟาร์มเนี่ยให้เราไปฟาร์มสามกอง สมมุติฟาร์ม buff ฟ้าสามกองอ่ะดูบวกก่อนแล้วกันเนี่ยครับพุ่งปุ๊บพุ่งสกิลหนึ่งปุ๊บตีตีเสร็จสกิลสองแล้วกลับนะครับ อันนี้คือหนึ่งเซต combo ที่บอกอ่ะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มบ้างมักกังกานี่โดนไล่ทุบตายแน่นอนนะครับทุบยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะ วิธีการฟาร์มฟาร์มสามกองเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ไป tag wave เลนกลางนะครับเพื่อไปเพิ่ม boost เงินให้ตัวเรานะครับหลังจากไป tag เลนกลางหรือไปเอา creep เลนกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็วิ่งกลับมาฟาร์มสามกองล่างเสร็จปุ๊บเราก็จะไปวิ่งเอา creep กลางหรือว่าถ้า creep กลางช้าไปแล้วเนี่ยเราก็ไปเอา creep ข้างล่างนะครับเน้นพยายามว่าฟาร์มสามตัวเนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือฟาร์มสองตัวนะครับพอเราฟาร์มสองตัวเสร็จปุ๊บก็ไปฟาร์มตัวที่สามตัวที่สามเสร็จปุ๊บเราก็ไป tag wave นะครับเลนไหนก็ได้ไปเอาตังก่อนไปเอาตังตรงกลางก่อนมันจะทำให้ตังของเราเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ มันจะทำให้ตังเราเร็วขึ้นแล้วก็เล่นง่ายนะครับรวยไวนะครับวิธีการฟาร์มนี้ผมแนะนำตลอดนะครับตั้งแต่ทำคลิป YouTube มาเลยแหละนะครับแต่ว่าก็อยากบอกทุกคลิปแหละเพราะว่าบางคนมาดูใหม่อาจจะไม่รู้นะฮะ แล้วผมสังเกตว่าผมเอา creep เสร็จปุ๊บผมก็ไป tag กลางเอา creep เสร็จก็ไป tag กลางนะครับแล้วก็มูราดเนี่ยจริงๆพลังแฝงอันนี้เนี่ยนะครับมันมีอีกเซตหนึ่งอีกเซตพลังแฝงเดี๋ยวยังไงผมทำคลิปให้นะถ้าใครอยากดูมูราดอีกเซตพลังแฝงหนึ่งก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัดให้นะครับ สำหรับพลังแฝง Sacred Blade นะครับก็จะเป็นพลังแฝงลด cooldown ulti นะครับ เดี๋ยวเราจะเน้นฟาร์มนะครับเน้นฟาร์มเน้น tag เลนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวของมูราดนะเอาให้เรารวยก่อนนะครับเอาให้เรารวยก่อน แล้วก็ตอนนี้ถ้าอยากจะขึ้นห้าสิบเอ็ดดาวผมว่ามองว่าไม่ยากนะครับ เอาตัวที่ผมสอนไปไต่ rank อ่ะผมว่าง่ายอยู่นะคาเฟนี่มูราดนะครับหรือว่าเอรันดอร์นะครับตอนนี้แต่มองว่าเอรันดอร์ช่วงนี้เล่นค่อนข้างจะยากแล้วเพราะว่าคนแก้ทางมันได้แค่หาตัว stun มามันก็โดนแก้ทางแล้วนะเอรันดอร์นะครับ เกมนี้โชคดีด้วยที่เขาหยิบมักกังก้ามาเป็นมักกังก้าเป็นกลางแล้วก็หยิบฟลอเรนติโนมาฟาร์มนะครับฟลอเรนติโนฟาร์มผมมองว่าไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่มันไม่ ไม่มี skill หนีครับหรือว่าไม่มี skill เข้าบวกด้วยแหละนะครับ เล่นมูราดเล่นง่ายมากจริงๆเนี่ยพยายามเก็บ stack combo แรกก็คือพุ่ง skill หนึ่งตีหนึ่งทีกด skill สองแล้วพุ่ง skill หนึ่งแล้วตีหนึ่งทีแล้วกลับเงาถูกป่ะ skill สองก็คือ combo สองก็ง่ายๆครับตีเก็บ stack creep ให้ครบเก็บครบเสร็จปุ๊บก็พุ่งหนึ่งไปหนึ่งทีหนึ่งไปอีกหนึ่งทีพอโดนตัวเขาปุ๊บก็กด skill สองแล้วเปิด ulti นะครับก็เป็น combo ง่ายๆที่ผมเชื่อว่าทุกคนคงใช้ combo ที่สองที่ผมบอกเนี่ยใช้บ่อยสุดแล้วก็คือเก็บ stack creep หรือว่าเก็บจากคนพอเก็บเสร็จปุ๊บก็พุ่ง skill หนึ่งไปสองทีนะครับแล้วเปิด skill สองนะครับแล้วก็ ulti แค่นั้นแหละนะครับก็ฆ่าเขาได้แล้วนะ เนี่ยอันนี้ก็คือวิธีการฟาร์มสองกองนะครับลาก creep มากด skill สองไว้ตรงกลางวงนะครับให้ ลดเกาะ creep ทั้งสองตัวแล้วก็เปิด ulti นะครับก็จะฟาร์มได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยพยายามฟาร์มครับฟาร์ม tag wave creep ฟาร์ม tag wave creep มีแค่นี้จริงๆอ่ะตัวเรานะครับไม่มีอย่างอื่นหรอก ฟาร์ม tag ฟาร์ม tag ฟาร์ม tag พอผ่านสักแปดนาทีอันนี้คือสำหรับผมนะเกณฑ์การวัดของผมคือประมาณแปดนาทีพอแปดนาทีปุ๊บแล้วมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ทุกตัวละครที่เป็นตัวที่อาจจะต้องฟาร์มต้องการของหรือไม่ก็เป็นตัวที่แบบ เออเป็นตัวต้นเกมแล้วก็ถึงระยะเวลาเก่งเนี่ยมันคือช่วงเวลาแปดนาทีหมดเลยสำหรับผมตั้งแต่ลองมานะ มองว่าเออแปดนาทีดูโอเคสุดแล้วนะครับ ถ้ามี buff มังกรยอนตายนะเมื่อกี้นะครับเพราะว่า buff มังกรเนี่ยมันจะกัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ <coughs> เวลาพุ่งไปก็ใช้สตินิดนึงนะอย่าพุ่งแบบผมนะหัวติดคือหัวแตกแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มไปฮะ ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะตัวเราไม่ต้องสนใจอย่างอื่นครับ ใน rank ที่มันไม่ได้สูงขนาดถึงแบบร้อยดาวหรือว่าเก้าสิบดาวเนี่ยนะครับ ผมมองว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเคร่งกับการ เอ่อเล่นเกมมากเกินไปนะครับ หลังจากที่เล่นๆมาเนี่ยรู้สึกว่า สำหรับ rank ที่ประมาณห้าสิบดาวหกสิบดาวเจ็ดสิบดาวเนี่ยไม่ถึงร้อยดาวไม่ถึงเก้าสิบดาวเนี่ยเราฟาร์มไปเรื่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆบวกนะครับรอจังหวะดีๆค่อยเข้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ผมมองว่าดีกว่าดีกว่าไปเล่นเกมแบบเล่น rank สูงๆซะอีกนะครับคือถ้าเขาไม่เล่นเกมมาเราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นใส่เขาอะนะครับ อ่ะเวลาเล่นก็มีสตินะครับเวลาเล่นมูราดหลายคนถามว่าพี่เล่นมูราดต้องมีอะไรบ้างนะครับผมก็แนะนำว่าเล่นมูราดต้องมีสตินะครับแค่นั้นเลยเล่นมูราดต้องมีสตินะครับก็คือสติเวลาเห็นอีกฝ่ายเขาเข้ามาแล้วเขาจะใช้ skill อะไรก็คิดดีๆใช้ skill สองหรือว่าใช้ ulti ในการหลบ skill ในการจุก damage นะครับในการหลบ damage เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น skill สองหรือ ulti ของมูราดเนี่ยสามารถหลบ skill ได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่มองว่าเล่นค่อนข้างจะสนุกถ้าไม่เจอนาคอสนะครับถ้าไม่เจอนาคอสหรือว่าไม่เจอคิวเลนคีล่าเพนอะไรพวกเนี้ยเล่นสนุกนะครับตัวละครมันอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้น stream นะว่าแพ้ตัวล้วงนะครับแพ้แบบแพ้จัดเลยนะครับ คือโดนตัวล้วงไม่ได้แหละโดนตัวล้วงแล้วแบบเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทนก็ไม่รู้นะฮะ <coughs> จริงๆ rune เนี่ยนะครับที่เห็นผมแปะอยู่เนี่ยนะครับจะใช้เป็น rune เจาะร้อยไม่ใช่เจาะร้อยสิเป็น Onslaught หกนะครับ Awake สี่หรือ Awake สี่ Onslaught หกก็ได้นะครับก็จะเป็น rune เร่ง damage ขึ้นไปอีก แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ชอบ rune แนวนั้นนะครับผมชอบตีเร็วดูดเลือดมากกว่าก็เลยใส่เป็น Awake ห้าเอ้ย Awake สิบดูดเลือดห้า Spirit ห้า Dragon Claw สิบนะครับ ก็ประมาณนี้ใครที่เข้ามาดูนะครับก็ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กันด้วยนะครับตอนนี้คนติดตามก็จะครบ หนึ่งแสน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับทุกคนจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เนี่ยไม่มีอะไรฟาร์มไปเรื่อยครับ ฟาร์มเก็บ stack แล้วเตรียมไปฟันเขาครับ เห็นว่า re-rank เขาปรับมาใหม่นะว่าจะ re-rank วันที่ยี่สิบกว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับในเดือนนี้นะ อันนี้อย่าทำตามนะ อันนี้อย่าทำตามนะเขาเรียกว่าการทรมานโดย buff มังกรนะ ตีเห็นไหมเวลาเขาใกล้ตายแล้วเขาโดน buff แดง buff แดงเนี่ยจะกัดเลือดแต่กัดไม่ถึงตายนะครับแต่ buff มังกรเนี่ยจะกัดถึงตายนะครับก็คือสมมุติเลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราตีไม่ตาย damage ขาดเหลืออีก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ buff มังกรจะช่วยทำหน้าที่แล้วนะจะเติมเต็มครับก็คือจะลดเลือดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนเขาตายนะครับ ตอนนี้ก็แปดนาทีแล้วนะครับ เราของนำเกมนำขนาดนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะที่แบบไล่ฆ่าได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าของนำนั่นแหละนะครับ คือถ้าของตามก็ damage คงไม่แรงขนาดนี้หรอกครับ ของตามคงไม่ไม่เวอร์ขนาดนี้นะครับ คงตีมอทอสกับตีเอ่อไอโอเมนไม่ตายนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือของนำไง <laughs> นะครับ ของนำทำอะไรก็หล่อเท่ไปหมดฮะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การฟาร์มให้ของนำมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ หลายคนผมเห็นเวลา stream ชอบมาบอกว่าอะไรนะ ก็ของนำสิทำอะไรก็ได้ ก็ก็เราก็ถูกแล้วถูกไหมครับ ที่ที่เราฟาร์มให้ของนำนะครับ ถ้าเราฟาร์มแล้วของตามสิผมมองว่าพิลึกนะครับ ฟาร์มยังไงให้ของตามนะครับ พยายามเล่นหาข้อได้เปรียบ สมมติเกมนำก็กดดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเกมตามก็แยกฟาร์มแยกดันนะครับ หาจังหวะสวนดีๆนะครับ ก็น่าจะเล่นง่ายแล้วนะครับ เนี่ยถ้ามี buff มังกรเมื่อกี้ยอนน่าจะตายนะครับ buff มังกรน่าจะแทงทะลุไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีอะไรทำฟาร์มฮะเนี่ยเน้นฟาร์มเน้นเก็บ stack ไปนะครับ เก้านาทีมีเฟรทูธอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ อันนี้บ้าบ้าคลั่งไปแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆถามว่ามูราดเก้านาทีมีเฟรทูธได้ไหมเป็นไปได้ยากมากนะครับ ต่อให้ฆ่าสิบหกตัวแบบนี้ก็เถอะนะครับ แต่ที่มันเป็นไปได้เกมนี้เนี่ย เพราะว่าผมมีตีมี่ครับ มีตีมี่มีสองหมีนะครับ มีหมีแดงกับหมีแพนด้านะครับ ไว้คอยช่วยชุบก็ดีนะครับ หรือว่าคอยช่วย boost เงินก็ดี ตีมี่ใน patch นี้เนี่ย boost เงินได้ดีมากๆแล้วนะครับ แต่ใน patch หน้าเนี่ยก็จะดีขึ้นไปอีกก็คือเพิ่มอัตราการ boost เงินของตีมี่ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน buff ทำไม <laughs> นะครับ ปกติก็โดนแบนอยู่แล้วครับในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rank คอนกอเลียนหรือว่าจะเป็นไดคอมต้นๆก็เห็นมีแบนกันแล้วนะครับ หลังจากที่ไปส่องๆมานะนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละว่าตัวละครเป็นตัวโกงนะครับ boost เงินให้เพื่อนนะครับ เดินกับเพื่อนแล้วมันจะ boost เงินได้ดีนะครับ อ้างอิงจากคลิปคาเฟนี่ที่ผมเล่นสอนวิธีเล่นอย่างละเอียดนะครับ คลิปนั้นก็บอกไว้หมดแล้วว่าตีมี่มันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะการเล่นมูราดนะครับ ซึ่งหลายคนอาจมองว่าเฮ้ยพี่มันจบแล้วนี่เนี่ยฆ่ามันตายสามตัวแล้วทางเทคนิคใช่ครับจบได้ แต่ว่าผมชอบทรมานครับชอบเล่นไปเรื่อยทำสามทางตะมุตะมิสนุกสนุกนะครับ <coughs> ก็เลยทำสามทางก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะไปเอา Dark Slayer แล้วค่อยมาจบอะไรแบบเนี้ยนะครับ <coughs> ซึ่งตามปกติก็จบได้เลย อันนี้ก็ให้ดู skill แล้วกันว่ามูราดตอน late game มันจะแรงแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นแหละแรงจัดเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับ แต่ถ้าเขามีของแล้วนะครับโอเมนเราก็ตีไม่เข้ามอทอสไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ตี ulti ไปครบชุดไม่รู้ลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับสำหรับมอทอสนะ มันเป็นตัวละครที่เกาะเยอะที่สุดในเกมอะมอทอสอะนะครับ ตีไปดาบจะหักเองนะครับ ถ้าจะตีมอทอสได้เข้าคือออก เอ่อเฟรทูธนะครับ เอ้ยไม่ใช่เฟรทูธสิฟ้าเนี่ยทารอนนะครับ ออกทารอนมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ออกเป็นในส่วนของมุรามาสะ ออกมาเจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ เอ้ยออกมาเป็นเจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าไอเทมเซตนั้นน่าจะเจาะเกาะแทงได้ทุกตัวบนโลกนี้นะฮะ แต่สุดท้ายบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องออกมาเจาะแท้งไงนะครับ เพราะทีมมันก็มีตัวบางเราก็เล่น damage ของเรากับตัวบางก็ได้นะครับ ไม่เห็นจำเป็นต้องไปเร่ง damage กับแท้งเลยนะครับ เพราะว่าหน้าที่ของแท้งก็คือการเรียก skill ออกมาจากตัวละครที่เป็น damage หลักอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปหลงกลเราไปเปิด skill ยัด ulti ใส่ตัวแท้งหมดเนี่ย ถึงเวลาทีมเขาเห็นเราไม่มี ulti แล้วทีมเขาก็จะเข้ามาง่ายๆนะครับ ดูจาก damage นะแรงอยู่นะ ผมว่าแรงอยู่นะ damage ผมอะ เนี่ยเกิดมาก็ใช้สตินิดนึงนะครับ ใช้สตินิดนึงอย่าโลกอย่าลนนะครับ แต่อันนี้ดูท่าผมน่าจะหิวแล้วแหละนะครับ ดูท่าผมน่าจะหิวแล้วแหละ จริงๆเก็บ stack แล้วพุ่งไป ulti ใส่บ้านเขาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าลึกมากนะ เนี่ย <coughs> ฟาร์มฮะ เน้นฟาร์มฮะ ตัวเรา จบเกมพอดีนะครับ จบเกมพอดีก็ประมาณนี้นะครับ จี จี ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันดูคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็จะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวอัพคลิปลงให้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ